สวัสดีครับทุกคน ผมบอยนะ ผมมาแนะนำสารสกัดละอองเกสรดอกไม้ G60 และสารสกัด จากละอองเกสรดอกไม้ GPX มีสาร พืชเคมี และสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย เปลี่ยนไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุมากกว่า 300 ชนิด กรด นิวคลี อิก ที่มีส่วนช่วยในการกระตุ้นเซลล์ในร่างกายให้สร้างเพื่อเสริมสร้างและดูแลสุขภาพแบบองค์รวม มาตรการ ผลิตของผลิตภัณฑ์ พอลิตัน ผลิตขึ้นตามแนวทางมาตรฐานการผลิตที่ได้รับ การรับรอง และในโรงงานที่ได้ รับ การรับรองของเรา กระบวนการผลิต นั้นยังได้รับการรับรอง กระบวนการทางอินทรีย์อีกด้วย สวัสดีครับทุกคน ขออธิบายตัวอย่างหนึ่งใน พอลิติน ชื่อวีการ์ด ส่วนประกอบสารสกัดจากใบอ่อนต้นข้าวสาลี 450 มก.ต้นข้าวสาลีอ่อนเป็นแหล่งคลอโรฟิลล์ที่ดีอันดับต้น ประกอบไปด้วยสารจากพืชและสารประกอบที่มีออกซิเจนสูง อุดมไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุหลากหลายชนิด รวมไปถึงโปรตีน และเอนไซม์ ที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของร่างกาย ประโยชน์ของต้นข้าวสาลีอ่อนต่อร่างกาย มีส่วนช่วยขับ ล้างสารพิษ สารตกค้างที่เข้าสู่ร่างกาย มีส่วนช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน และปรับสมดุลทำให้ร่างกายแข็งแรง มีส่วนช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ทำให้การไหลเวียน ดีขึ้น เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน มีส่วนช่วยเพิ่มออกซิเจนให้ร่างกาย ที่ เป็นปัจจัยสำคัญในการฟื้นฟู สมรรถภาพทางร่างกาย มีส่วนช่วยฟื้นฟูเสริมสร้างสุขภาพ ช่องปากให้แข็งแรงขึ้น รวมทั้งยังช่วยล้างลำไส้ ไม่ให้มีเมือกตกค้าง วิธีรับประทาน รับประทาน วันละ 1-2 เม็ดก่อน หรือช่วงท้องว่าง 10-15 นาทีตามด้วยน้ำอุ่น อุณหภูมิ 1 แก้ว สนใจยี่ห้อ แบรนด์พอลิตัน หรือตัวอย่างที่ผมได้อธิบายไป สั่งซื้อได้กดในช่องลิงก์นะครับ